Check your email now to confirm your free sound.
ก็อยากได้รถไงก็ได้หลายรถเลย
อ๋อเพื่อไม่ให้พี่เป้เสียใจ วันก่อนที่เขาไปอ่านอะไรนะ อ่านคอลัมน์เรื่องพี่ตุ๊กกี้อ่ะ
อืม
ผมว่าเอามาแกล้งพี่เป้หรือเปล่า
อ๋อของ Admission
เอามาทำอะไรพี่เป้หรือเปล่า เหมือนจงใจจังเลยครับ
พี่ลาเต้เป็นคนลงครับพี่ไม่เกี่ยวครับ
แต่ว่าดีครับชอบ ทำไมเขาต้องห่อฟอยล์สองอันด้วย
เพื่อให้ชั้นนอกครับมันกระดาษมันติดครับ
เขาทำผิดครับ
ไม่ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยยังห่ออันเดียวเลย
อุตส่าห์จะหลอกให้เชื่อซะหน่อย
ฉลาดครับฉลาด วันอาทิตย์นี้สอบมสวเลยครับ อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเพื่อนอาตูก็ไปสอบมขมา
อ๋อ
อิสลามแปลว่า
สันติครับตอนนั้นทำโจทย์ใช่
ผิดครับ แปลว่าบริสุทธิ์ครับ
สันติไม่ใช่หรอ
บริสุทธิ์ครับ
ก็ทำโจทย์อาจารย์ปิงมา
จริงเหรอ
แปลว่าสันติ
เห็นเพื่อนอาตูบอกว่าบริสุทธิ์นะครับ
ไม่บริสุทธิ์ครับ
อ๋อจริงๆแล้วไม่รู้อ่ะเอาละเดี๋ยวเราต้องไปถามอาจารย์พิงแล้วว่าอิสลามแปลว่าอะไรเดี๋ยวจะไปถาม
จริงๆครับ เพราะผมทำข้อสอบอาจารย์ปิงมาจริงๆนะครับ
นี่
<laughs> ทำไม่ถูก
แล้วอะไรนะ อะไรนะเทือกเขาอะไรฮียะอะไรทุกอย่าง
ทำได้ข้อเดียวครับ <laughs> สังคม
ของฮียะ
ผ่านยากจริงๆครับ ยังไม่เรียนอาจารย์ปิงเลย ต้องผ่านครับให้กินแล้วกัน ฝากไปให้พี่เป้กินด้วยนะครับอร่อยมาก
พี่เป้กินแต่เลือดสดๆครับ
เฮ้ย อ๋อ มันต้อง
เริ่มหยดเลือด
หาทุกอิริยาบถ
อันนี้เริ่มไม่อ่านแล้วนะครับกินแล้วครับ
การพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดี
เขาบอกว่าอะไรนะ อยากรู้ว่า1 ชั่วโมงสำคัญแค่ไหน ให้ถามคนที่รอคอย เขาอยากรู้ว่า1 นาทีสำคัญแค่ไหน ให้ถามคนที่ตกรถ แล้วอยากรู้ว่า1 เสี้ยววินาทีสำคัญแค่ไหน ให้ถามคนที่ชนะวิ่งแข่ง แต่ถามว่าเวลาสอบช่วงปลายภาคสำคัญแค่ไหนให้ถามคนที่กำลังสอบอยู่ครับ
ก็ สำคัญมากครับ แต่ว่า เราพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญครับ จริงๆนะไว้อ่านในบล็อกครับเขียนไว้ในบล็อก เดี๋ยวจะลงอันนี้ <laughs> ห้าม อันนี้เป็นรสเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ
จริงๆแล้วมันก็มีเม็ดเดียว
มีอยู่ครึ่งเดียวเราก็กินตรงอื่นก่อน
ภาษาใต้เรียกว่าเม็ด
เม็ดแมงลัก มั่วครับอะไรอ่ะ
หัวครก
หัวครกทำไมต้องหัวครกอ่ะ
เป็นภาษาถิ่นครับ อยากรู้เพิ่มเติมไปถามพี่จูนนะครับ
ครับ พี่จูนหน้าเหมือนคนใต้มาก
พี่จูนเป็นคนอยุธยาครับ
อ้าวจริงครับแล้วเกี่ยวอะไรกับพี่จูนอ่ะ
อ้าวก็พี่จูนไปเรียนที่มหาวิทยาลัย
สงขลา
สงขลานครินทร์
หน้าก็เลยใต้เลย
คนใต้นี่สวยหน้าตาคมนะครับผมเข้มพี่จูนสวยกันเลยครับ
หน้า
หัวเราะคิดว่าไง
เป็นการไม่พูด พูดไปเดี๋ยวโดนจับ คนไม่สิทธิ์ที่จะไม่พูดครับ ไว้พูดในชั้นศาล
เพราะคำพูดของคุณ ในชั้นศาล ตกลงนี้เข้าหมอหรือเข้าอะไรกันแน่
ไม่รู้
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝันไปไม่ถึงยังจุดหมาย